สวัสดีครับ มาทำคลิปจุดทดสอบตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่ครับ แบบสูงกระต่ายในวงกลมนะครับ ของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบคือ ลิ้นลมเนี่ยครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ระวังเรื่องเกลียวนะครับ ไม่งั้นต้องเปลี่ยนกระบอกสูบใหม่เลยครับ ปัญหาใหญ่เลย สูบอีกเหมือนกันนี่เป็นสูบของกระเช้าเล็กครับ ใช้กับนี้กระเช้าใหญ่ไม่ได้ครับ ให้ใช้สูบของกระเช้าใหญ่นะครับ แต่ว่าไอ้สูบตัวนี้จะส่งกลับไปพร้อมตะเกียงเลยนะครับ แล้วก็หาสูบกระเช้าใหญ่มาใส่ อันนี้ผมเอาสูบมาเทสครับ ข้างในเนี่ยเติมน้ำมันก๊าซหนึ่งขวดเบียร์นะครับ เต็มคอขวดเลยนะครับ จุดเลยครับ การจุดตะเกียงเจ้าพายุ เชื้อเพลิงน้ำมันก๊าซทำงานด้วยระบบลมผ่านหลักความร้อนเนี่ยหลักต้องร้อนนะครับ เผาไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ตะเกียงตัวนี้เอามาแก้ไขคือสูบอะครับ เวลาสูบเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสูบมันถอยอะครับ คือเกลียวเนี่ย เกลียวของลิ้นลมเนี่ย มันอุดลมไม่อยู่ครับ ตะเกียงแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเกลียวใช้กันได้หมดนะครับ ฝืนใช้ไปเดี๋ยวตะเกียงพังครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็แก้รั่วที่วาล์วแป้นบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยมาจุดทดสอบว่ามันใช้งานได้ปกตินะ แสงนิ่งไม่กระพริบครับ เพราะว่าเจ้าของตะเกียงเนี่ยเขาส่งมาเฉพาะตัวตะเกียงไม่ได้ส่ง ไม่ได้ให้ส่งหัวนอกหัวในมาด้วย เพราะว่าที่นี่ก็มี เผาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหลักจะร้อนนะครับ ถ้วยที่สองถ้วยที่สามนะครับ ไม่ต้องรีบครับ เนี่ยครับเรื่องเกลียวของฝาสูบกระบอกสูบนี่ต้องระวังครับ นะครับ อันนี้แป้นบิด อันนี้แก้รั่วที่วาล์วแป้นบิดให้แล้วนะครับแล้วก็ แป้นบิดชี้ สิบสองนาฬิกาครับ เข็มขึ้นเราหมุนขวาไปหนึ่ง quarter เก้าสิบองศาในตำแหน่งเปิดนะครับลูกไฟจะติดเลยครับหมุนขวาครับ นี่ครับเสียงลมเดินนะครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบเนี่ยสูบไม่ถอยแล้วครับเห็นไหมครับ เรื่องการใช้ลิ้นลมนี่ระวังให้มากนะครับเพราะว่า ถ้าเกลียวรูลิ้นลมเสียนี่ยาวเลยนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนกระบอกสูบเพราะแก้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะเริ่มทำงานปกติเพราะว่า อันนี้มันเป็นหลักวนของของกระต่ายเลยนะครับ ซึ่งเป็นเข็มเล็กอะครับแล้วเป็นนมหนูหกเหลี่ยม เนี่ยครับ นี่ครับแสงสุกแล้วครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกครับแสงนิ่งไม่กระพริบครับกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ ก็ทำคลิปมาแชร์นะครับแบ่งปันเพื่อนสมาชิก ที่ชอบตะเกียงเหมือนกันเพื่อเป็นข้อมูลเป็นกรณีศึกษา สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ